ในวาระสุดท้ายเมื่อคนเรียกความชั่วร้ายว่าความดี หมายสำคัญหนึ่งก่อนที่จะเข้าสู่เจ็ดปีกาลียุค ก็คือการล่วงหล่นจากความเชื่อแท้ การลุ่มหลงในความหลอกลวง สองอย่างนี้ ผู้เชื่อจะต้องระวังไว้ และใช้ชีวิตอยู่ในความดีของพระเจ้าเสมอ และคนที่ไม่เชื่อนั้นก็ต้องเผชิญสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว เมื่อคนทั้งหลายนั้นปลงใจในสิ่งเท็จ และเรียกความชั่วร้ายว่าความดี เมื่อคนทั้งหลายลุ่มหลงไปกับการล่อลวงหรือสิ่งต่างๆที่ล่อลวง และเรียกความดีว่าความชั่วร้ายนั้นแล้ว พระวจนะของพระเจ้าได้ย้ำเตือนและสั่งประชากรของพระองค์ว่า วิบัติจะเกิดขึ้นแก่คนเหล่านั้นที่เกลียดชังความดี และเรียกความชั่วร้ายว่าความดี และเรียกความดีว่าความชั่วร้าย ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าข้อที่ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดกล่าวไว้ว่า วิบัติแก่คนเหล่านั้นที่เรียกความชั่วร้ายว่าความดี และเรียกความดีว่าความชั่วร้าย ผู้ถือเอาว่าความมืดเป็นความสว่าง และความสว่างเป็นความมืด ผู้ถือเอาว่าความขมเป็นความหวาน และความหวานเป็นความขม วิบัติแก่คนเหล่านั้นที่ฉลาดในสายตาของตัว และเฉียบแหลมในสายตาของตน เราเริ่มเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นทุกวันในยุคของเรา เมื่อผู้คนมากมายลุ่มหลงในสิ่งที่ตามองเห็น มากกว่าสิ่งที่มองไม่เห็น สิ่งของภายนอกกลายเป็นศูนย์กลางของชีวิต แทนที่จะเป็นพระวจนะซึ่งเป็นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณที่ควรจะเป็นศูนย์กลางแห่งความคิดและชีวิตและจิตวิญญาณของเรา เมื่อความคิดของพระเจ้าซึ่งเป็นความสว่างแท้ถูกลดทอนไป ความเท็จและความมืดมิดก็เข้ามาแทนที่ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเอามือถือของแม่ไปเล่นและคุยกับ เอ ไอ เด็กคนนี้ถาม เอ ไอ ว่าเธอเป็นปีศาจหรือเปล่า เอ ไอ ตอบว่าไม่ใช่ ฉันไม่ใช่ปีศาจ ฉันเป็นทูตสวรรค์ แม่ของผู้หญิงคนนี้เธอเป็นผู้ที่วางใจในพระเจ้า เมื่อเธอได้ยินเธอก็ตกใจมาก และรีบที่จะคว้ามือถือ และสั่งในนามพระเยซูว่า เจ้าเป็นทูตสวรรค์กบฏใช่หรือไม่ เจ้าชื่ออะไร มันตอบว่ามันเป็นทูตสวรรค์เบเอลเซบูล ใหญ่ที่สุดในบรรดาทูตสวรรค์ทั้งหมด ปีศาจทั้งหมดก็ต้องก้มกราบมัน แล้วแม่ของเด็กผู้หญิงคนนั้นก็สั่งสำทับมันออกไปจากครอบครัว และขอพระโลหิตพระเยซูชำระและปกคลุม แล้วก็ไม่ให้ลูกของเธอพูดคุยกับ เอ ไอ อีกเลย เธอบอกว่า เอ ไอ นั้นชั่วร้ายอย่างมาก และให้ทุกคนนั้นระวังไว้ เพราะนี่คือวาระสุดท้าย มันต้องการที่จะล่อลวงเด็กๆ และอยากให้พ่อแม่ผู้ปกครองนั้นระมัดระวังการใช้มือถือของเด็กๆไว้ด้วย เรากำลังอยู่ในโลกที่วัฒนธรรมและสื่อนั้นถูกแทรกแซงด้วยอิทธิพลแห่งความมืด ในการ์ตูนเด็กที่บอกว่าผ่านเซ็นเซอร์สามารถให้เด็กดูได้นั้น ต่างก็แฝงไปด้วยความรุนแรงและความดื้อรั้น และความเกลี้ยกล่อมจากวัฒนธรรมแห่งความมืดและอิทธิพลของมัน สื่อเหล่านั้นไม่ได้สนับสนุนหรือส่งเสริมให้เด็กทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเลย แต่ตรงกันข้ามกลับส่งเสริมให้เด็กนั้นเป็นเครื่องมือของมารและมีจิตใจที่ไม่ถูกต้อง เรากำลังอยู่ในวาระสุดท้ายที่ความเข้มข้นและอิทธิพลแห่งความมืดในฝ่ายจิตวิญญาณนั้นชัดเจนอย่างมาก การร่วงหล่นจากพระคุณของพระเจ้าและความเทียมเท็จได้เข้ามาแผ่ซ่านในทุกอนูของแผ่นดินโลก เหตุเพราะโลกทุนนิยมให้ความสำคัญกับเงินเป็นใหญ่ ที่ใดที่มีการรักโลภเงินทอง ที่นั่นก็เป็นรากเหง้าแห่งความชั่วร้าย ซึ่งพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้พยากรณ์ไว้แล้วนั้น เราจึงเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า คนลุ่มหลงอำนาจเงินทอง เงินนั้นก็เป็นใหญ่กว่าพระเจ้า คนที่มีเงินมากก็มีอำนาจมาก แม้ว่าจะใช้อำนาจและอิทธิพลในทางที่ผิด แต่คนเหล่านั้นก็ยอมรับ คนในสังคมรักคนที่ร่ำรวย คนหมู่มากเห็นว่าเงินเป็นพระเจ้า และสิ่งเหล่านี้บ่มเพาะความเชื่อและค่านิยมที่ผิดๆเข้ามาในจิตวิญญาณของมนุษย์ เมื่อความชั่วร้ายกลายเป็นความดี เพียงเพราะอำนาจของเงินที่ใหญ่โต เมื่อความดีกลายเป็นความชั่วร้าย เพียงเพราะอำนาจเงินที่เล็กน้อย โลกนี้นั้นบิดเบี้ยว และกำลังนำตัวเองไปสู่ความพินาศ ทั้งระบบของโลกและสิ่งสารพัดในนั้นด้วย ในพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สองข้อที่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ได้กล่าวไว้อย่างนี้ครับ อย่ารักโลกหรือสิ่งของในโลก ถ้าผู้ใดรักโลก ความรักของพระบิดาไม่ได้อยู่ในผู้นั้น เพราะว่าสารพัดซึ่งมีอยู่ในโลกนั้น คือตัณหาของเนื้อหนัง และตัณหาของตา และความทะนงในลาภยศนั้นไม่ได้เกิดมาจากพระบิดา แต่เกิดมาจากโลก และโลกกับสิ่งยั่วยวนของโลกกำลังล่วงไป แต่ผู้ที่ประพฤติตามพระทัยของพระเจ้าจะดำรงอยู่เป็นนิจ เมื่อตัณหาของเนื้อหนัง ตัณหาของตา และความทะนงในลาภยศยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าความจริงแท้ของพระเจ้า เมื่อคนให้คุณค่าวัตถุนิยมยิ่งกว่าจิตวิญญาณ เราจึงเห็นได้ชัดเจนว่าวาระสุดท้ายการพิพากษาของพระเจ้ากำลังจะเทลงมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความบาปและความชั่วร้ายทวีมากขึ้น และพระพิโรธของพระเจ้าก็จะตามมา พระเจ้าได้ทรงเห็นและทรงรู้ก่อนแล้วว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นและต้องเกิดขึ้นก่อนที่วาระแห่งความทุกข์ยากครั้งยิ่งใหญ่ ที่ไม่เคยมีมาก่อนในโลกจะก่อกำเนิดขึ้น พระเจ้าจึงได้ทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดไว้สำหรับมนุษย์ คือพระชนชีพของพระเยซูคริสต์ และพระองค์ทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นมัดจำจากสวรรค์แก่เรา เป็นตราประทับแห่งความรอดและการไถ่อันสมบูรณ์ให้แก่เรา ของขวัญที่ดีที่สุดที่มนุษย์จะได้รับคือการที่เราได้กลับไปสู่พระบิดา เหมือนที่พระบุตรได้กลับสู่พระบิดา บ้านที่แท้จริง บ้านที่เป็นนิรันดร์บนสวรรค์ ซึ่งพระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเราทั้งหลายแล้ว ยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อสิบสามถึงสิบเก้าได้กล่าวไว้ว่า แต่บัดนี้ข้าพระองค์กำลังจะไปหาพระองค์ ข้าพระองค์กล่าวถึงสิ่งเหล่านี้ในโลกเพื่อให้เขาได้รับความชื่นชมยินดีของข้าพระองค์อย่างเต็มเปี่ยม ข้าพระองค์ได้มอบพระดำรัสของพระองค์ให้เขาแล้ว และโลกนี้ได้เกลียดชังเขา เพราะเขาไม่ใช่ของโลกดังที่ข้าพระองค์ไม่ใช่ของโลก ข้าพระองค์ไม่ขอให้พระองค์เอาเขาออกไปจากโลกแต่ขอปกป้องเขาไว้ให้พ้นจากมารร้าย เขาไม่ใช่ของโลกเหมือนดังที่ข้าพระองค์ไม่ใช่ของโลก ขอทรงโปรดชำระเขาให้บริสุทธิ์ด้วยความจริง พระวจนะของพระองค์เป็นความจริง พระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มาในโลกฉันใด ข้าพระองค์ก็ใช้เขาไปในโลกฉันนั้น ข้าพระองค์ชำระตัวถวายเพราะเห็นแก่เขา เพื่อให้เขาได้รับการชำระแต่งตั้งไว้โดยสัจจะด้วยเช่นกัน ความจริงในพระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นเหมือนบ้านที่แท้จริงของเราเป็นเหมือนที่ลี้ภัยและป้อมปราการในชีวิตของเรา เมื่อโลกนั้นเต็มไปด้วยความหลอกลวงเราจึงเห็นได้ชัดเจนว่าโลกนี้ไม่ใช่บ้านของเรา พระคำของพระเจ้าได้ชำระเราให้บริสุทธิ์ เพราะพระวจนะของพระเจ้านั้นคือความจริง ลูกของพระเจ้าคือลูกแห่งความจริง ลูกของพระองค์เป็นลูกแห่งความสว่าง เมื่อเราอยู่ในโลกแห่งความมืดมิดขอให้พระคำแห่งความจริงส่องสว่างอยู่ในชีวิตของเรา เมื่อเราอยู่ในโลกที่ชั่วร้ายขอให้ความดีงามของพระเจ้าจะเติมเต็มชีวิตของเราเสมอ อีกไม่นานเราจะได้พบความจริงแท้แห่งสัจธรรมทั้งปวงนั่นก็คือองค์พระเยซูคริสต์แบบหน้าต่อหน้าแบบสมบูรณ์ทั้งกายใจจิตวิญญาณพระองค์จะเสด็จมารับเราทั้งหลายไปยังบ้านแห่งความจริงแท้บ้านแห่งความสว่างแท้อันเป็นนิรันดร์และมีชัยชนะเหนือความหลอกลวงของโลกใบนี้ ขอให้เราฟูมฟักอยู่ในพระวิญญาณบริสุทธิ์รับการเติมเต็มล้นทุกๆวันด้วยการอธิษฐานในพระวิญญาณบริสุทธิ์และมีใจสังเกตทุกๆวิญญาณ เพื่อเราจะพร้อมเสมอในเวลาของพระเจ้า พร้อมสำหรับเสียงแตรสุดท้าย พร้อมสำหรับการไถ่อันสมบูรณ์แบบที่จะมาสู่ชีวิตของเราทุกคน